วันนี้เรามา เช็คน้ำมันเครื่องรถยนต์กันครับ จะมีวิธีการยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องกันเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีก็คือ มีเศษผ้า อันนึงนะครับ ที่จะมาช่วยในการตรวจเช็คน้ำมันเครื่องของเรา ไม่ควรที่จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ ถ้าใช้กระดาษทิชชู่เนี่ย เวลาเรา เช็ดที่ปลายขีดวัดแล้ว อาจจะมีเศษกระดาษติดอยู่ที่ปลายปลายขีดวัด แล้วก็เข้าไป ปนเปื้อนในเครื่องยนต์ของเราได้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เศษผ้านะครับ ก็ แล้วก็การตรวจเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ย เราจะตรวจเช็คในขณะที่เครื่องยนต์เย็นนะครับ เราจะไม่ตรวจเช็คในขณะที่เครื่องยนต์ได้สตาร์ทไปแล้ว อันนี้คือเครื่องยนต์ที่ยังไม่ได้สตาร์ท เลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาตรวจเช็คกันครับ ที่ตรวจเช็คน้ำมันเครื่องก็คือตรงที่ ก้านวัดน้ำมันเครื่องก็คือตรงที่มีสีเหลืองๆนะครับ ตรงนี้ก็คือ ก้านวัดน้ำมันเครื่อง เดี๋ยวเราจะดึงขึ้นมาดูครับ การดึงขึ้นมาครั้งแรกเนี่ย เราจะยังวัดอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือ เราก็จะเห็นนี่ครับ อาจจะมีขีดอยู่แต่ว่า เดี๋ยวเราต้องเช็ดออกก่อน เราก็จะทำการเช็ดเช็ดน้ำมันเครื่องออกก่อนนะครับ ในครั้งแรก การวัดก็จะ นี่นะครับ การวัดก็จะสะอาดแล้ว ครับ แล้วเราก็จะ เสียบก้านวัดน้ำมันเครื่องเข้าไป คราวนี้เราก็ดึงขึ้นมาดูอีกครั้งนะครับ ว่าระดับน้ำมันเครื่องจะอยู่ที่ระดับไหนนะครับ นี่ครับ ดูที่ขีดน้ำมันเครื่องครับ นี่ ระดับน้ำมันเครื่อง อยู่ที่ประมาณ ไม่ต่ำแล้วก็ไม่สูงครับ อยู่กลางๆ อย่างนี้ถือว่าระดับน้ำมันเครื่องอยู่ที่ระดับที่ ใช้ได้นะครับ เป็นระดับที่ ถือว่าเหมาะสมอยู่ ไม่ต้องเติมเพิ่มแล้วก็ถือว่าไม่ขาดนะครับ อันนี้ถ้าหากระดับน้ำมันเครื่องของรถยนต์ของใครอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ ต่ำกว่าขีด อันนี้ มีขีดขีดโลนะครับ L นี่นะครับ นี่ถ้าอยู่ในระดับต่ำขนาดนี้ คุณจะต้องเติมน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับ แต่ถ้ามันอยู่ระดับ High อย่างนี้ก็แปลว่าพอดีนะครับ แต่ถ้ามันอยู่สูงกว่า High ขึ้นมาถึงนี่ อันนี้เราจำเป็นที่จะต้องให้ ช่าง เปลี่ยนถ่ายออกไปนะครับ ให้ระดับน้ำมันเครื่องลงมาอยู่ที่ระดับปกติ เพราะว่าถ้าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยสูงเกินไป มันจะทำให้เครื่องยนต์ของเราทำงานหนัก แล้วก็ สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับ อันนี้ก็มีผลกับเครื่องยนต์ แต่ถ้าระดับน้ำมันเครื่องต่ำเกินไป ก็จะมีผลกับเครื่องยนต์เหมือนกัน คือว่าอาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเสียหายได้นะครับ อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันเครื่องเพิ่ม นะครับ จากเราทำการตรวจเช็คเสร็จแล้วเราก็ เก็บ ที่วัดน้ำมันเครื่องเข้าที่นะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ยาก นี่นะครับ ก็เก็บเรียบร้อยนะครับ ก็สรุปว่าระดับน้ำมันเครื่องเนี่ยมีผลกับการใช้งานของ ของรถยนต์ของเรานะครับ ถ้าระดับน้ำมันเครื่องต่ำเกินไป ก็จำเป็นที่จะต้องเติมน้ำมันเครื่องเพิ่มนะครับ หรือว่าถ้าระดับน้ำมันเครื่องยนต์ สูงเกินไป อันนี้ก็จำเป็นที่จะต้องให้ช่าง เปลี่ยนถ่ายออก เพื่อให้ระดับน้ำมันเครื่องอยู่ที่ระดับปกติ เพราะว่าถ้าระดับน้ำมันเครื่องสูงเกินไป จะทำให้เครื่องยนต์ อืด แล้วก็สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง มีในบางกรณีที่เราขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็แวะเติมน้ำมันที่ปั๊ม แล้วก็เด็กปั๊มมาบอกว่า เดี๋ยวพี่เปิดเครื่องตรวจเช็คน้ำมันเครื่องตรวจเช็คเครื่องหน่อย แล้วเราก็เปิดเครื่องให้เขาตรวจเช็ค พอเด็ก ปั๊มมาเปิดเครื่องแล้วก็ดึงที่วัดน้ำมันเครื่องออกมาดู แล้วบอกว่า พี่ครับน้ำมันเครื่องพี่ขาดต้องเติมเพิ่มนะครับ อันแบบนี้คือเราต้องไม่เติมเพิ่มนะครับ เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยเราต้องทำการตรวจเช็คในช่วงที่ เครื่องยนต์เย็นเท่านั้น ในจังหวะที่เราขับรถไปต่างจังหวัด เครื่องยนต์เราเดินเดินเครื่องอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ มีความร้อนและน้ำมันเครื่องของเราก็วิ่งไปอยู่ในส่วนต่างๆของเครื่องยนต์แล้ว ช่วงที่เด็กไปชักน้ำมันเครื่องออกมาเช็คดูเนี่ย น้ำมันเครื่องยังไม่ได้ลงไปที่แท้งทั้งหมด ทำให้ ว่า เครื่องของเราเนี่ยขาดไป ทำให้เด็กต้องเดินมาบอกเราบอกว่าต้องเติมน้ำมันเครื่องเพิ่ม ซึ่งแบบนี้คือการกระทำที่ไม่ถูกต้องนะครับ ก็คือว่าถ้าระดับน้ำมันเครื่องมันสูงเกินไป มันจะทำให้เครื่องยนต์ของเรา เดินเดินลำบาก แล้วก็คือทำให้เครื่องยนต์ของเราอืด แล้วก็สิ้นสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงด้วย นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับกับการตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อย่าลืมนะครับ เรื่องรถเรื่องง่าย คุณก็ทำได้ สวัสดีครับ คุณตรวจเช็คน้ำมันเครื่องรถยนต์เป็นไหมครับ ถ้าไม่หรือไม่เคย วันนี้เราจะมาตรวจเช็คน้ำมันเครื่องรถยนต์กันครับ จะมีวิธีการยังไงนั้นนั้น วันนี้เราจะมาตรวจเช็คน้ำมันเครื่องรถยนต์กันครับ จะมีวิธีการยังไงนั้นนั้น